สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อสมพลครับ
รับงานอะไรไปทำครับ
รับงาน สานกล่องปากกาครับ
ใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่ครับ
ประมาณ2 เดือน
ส่งงานครั้งที่
ส่งงานครั้ง12นะครับ
รวมรับเงินจากทางร้านโพธิ์ทองเท่าไหร่ครับ
งวดนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
960ครับ
ทราบโฆษณาของทางร้านโพธิ์ทองจากที่ใดครับ
มีคนแนะนำครับ
ก่อนที่จะมาทำท่านมีความรู้หรือเคยทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือมาก่อนบ้างหรือไม่ครับ
ไม่มีครับ
ก่อนที่ท่านจะมาทำกับร้านโพธิ์ทองท่านเคยได้ยินคำแนะนำหรือติชมเกี่ยวกับร้านโพธิ์ทองหรือไม่ครับ
เคยครับเคยดูในเว็บไซต์มีคนพูดถึง
ถ้ามีคนแนะนำหรือติชมแล้วเมื่อท่านได้ทำงานกับร้านโพธิ์ทองแล้วณตอนนี้ท่านคิดว่าอย่างไรครับ
ก็สำหรับตัวผมนะมาทำก็ดีครับก็ได้รายได้เสริม ดีกว่าอยู่ว่างๆ
ท่านคิดว่างานที่ท่านรับไปทำจากร้านโพธิ์ทองนั้นมีความยากง่ายอย่างไรครับ
มันใหม่ๆก็ยากนะแต่หลังพอถ้าเป็นแล้วมันก็ไม่ยาก
ท่านคิดอย่างไรกับการที่คนทำแล้วทำไม่ได้หรือทำแล้วต้องแก้งานครับ
ก็อยู่ที่ตัวเองนะต้องรับผิดชอบเองว่าตรวจสอบเองว่ามันดีไม่ดีแล้วต้องคอยรับฟังคนสอนด้วยว่ามันได้หรือเปล่า
หลังจากท่านรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองแล้วจะแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือไม่อย่างไรครับ
อ๋อ ก็แนะนำครับแต่ต้องดูว่าเขาสนใจหรือเปล่า
สุดท้ายนี้รบกวนให้คำแนะนำกับผู้ที่สนใจหารายได้เสริมกับร้านโพธิ์ทองเพื่อรับงานไปทำที่บ้านครับ
ก็ ต้องใช้เวลาว่างฮะก็ขยันทำหน่อยเพราะว่างทำมันก็จะได้เยอะนะฮะได้งานเยอะได้ก็ได้ค่าแรงเร็ว
ทางร้านขอบคุณในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ
ฮะขอบคุณครับ
รับเงินค่าแรง
ขอบคุณครับ
โอเค